กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลของจั๊วจบสกอร์ทุกท่านครับกลับมาพบกันนะครับในวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคม 2568 ครับก่อนอื่นเลยนะครับพี่ๆครับต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆในกลุ่ม VIP และพี่ๆหน้าช่องกันด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยครับว่าเมื่อคืนนี้นะเราหวานเจี๊ยบทั้งตัวเน้นตัว VIP รวมถึงชุดโครงการเด็ดๆของเราในกลุ่มเนี่ยโอ้ยบอกเลยครับว่าไม่พลาดกันสักตัวฮะสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ยังไม่เข้ากลุ่ม VIP ของทางจั๊วจบสกอร์ครับรีบเข้ามาครับซึ่งทางเข้าครับผมได้ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ใต้ร่างคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะและผมก็ไม่ลืมนะครับที่จะคัด 6 คู่ 6 ทิศทางนะครับสำหรับวันนี้มาให้กับพี่ๆที่หน้าช่องกันอีกเช่นเคยครับรวมถึงเรายังมีแจกเสื้อบอลเกรดพรีเมียมกันอีกด้วยนะครับพี่ๆนะครับเข้าร่วมกิจกรรมทายผลคู่แพ้ชนะของเราในวันนี้ ซึ่งคู่ VIP และคู่ทายผลนะครับจะอยู่ที่คู่แรกของคลิปนี้ตามธรรมเนียมช่องเราเลยฮะส่วนกฎกติกาการร่วมสนุกของเราในวันนี้นะครับจะเป็นเช่นไรครับเดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่าฮะและก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์ทั้ง 6 คู่ทิศทางกันในวันนี้นะครับผมรบกวนเวลาพี่ๆสักครู่เดียวครับฝากพี่ๆครับกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องจั๊วจบสกอร์ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันนะเอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่กดไลค์กดติดตามให้กับช่องจั๊วจบสกอร์แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์ทั้ง 6 คู่ทิศทางกันในวันนี้เลยดีกว่าครับมาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 ของวันนี้นะครับคู่ VIP ครับเป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนมิเชนกัดบัตซึ่งคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับจะเป็นคู่ VIP และคู่ทายผลของเราในวันนี้ด้วยนะฮะเพียงพี่ๆนะครับหน้าช่องที่ชมคลิปอยู่ครับทายผลกันเข้ามาในคอมเมนต์นะครับว่าระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับมิเชนกัดบัตครับใครจะเป็นฝ่ายชนะและจบกันด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับคอมเมนต์เข้ามาทายถูกครับรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจากทางจั๊วจบสกอร์ไปเลยครับท่านละ 1 ตัว และถ้าหากพี่ๆคนไหนนะครับที่อยากรู้ข่าวสารรวมถึงกิจกรรมต่างๆเนี่ยของจั๊วจบสกอร์นะครับสามารถเข้ามาในไลน์แอดของจั๊วจบสกอร์ได้เลยครับซึ่งทางเข้าครับผมจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ใต้ร่างคลิปนี้ฮะเอาละครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์คู่นี้กันต่อเลยดีกว่าครับ Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมด 15 ครั้งครับคุณผู้ชมครับบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะไป 6 ครั้งมิเชนกลัดบัคชนะไป 7 ครั้งเสมอกันมา 2 ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกกันหน่อยดีกว่าครับ5นัดที่ผ่านมาครับบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะไป 2 ครั้งเสมอ 3 ครั้งครับซึ่ง 2 นัดล่าสุดที่บาเยิร์นมิวนิกเอาชนะมาได้ครับคือบุกชนะไฮเดนเฮมมาที่0-4ครับส่วนนัดที่2นะครับเปิดบ้านชนะไมน์05ไปที่3-0นั่นเองฮะส่วนอีก3นัดนะครับที่เสมอมาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยครับแหมต้องบอกเลยนะครับว่าแชมป์อย่างบาเยิร์นมิวนิกในตอนนี้นะครับทำอะไรก็ดูดีไปหมดแล้วฮะและวันนี้เล่นในบ้านด้วยจะกดมิเชนกัดบัตโชว์ในบ้านหรือไม่วันนี้มีคำตอบแน่นอนฮะส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนอย่างมิเชนกัดบัตครับผู้ชมครับโคตรห่วยเลยครับ 5 นัดที่ผ่านมาเนี่ยเสมอไป 2 ครั้งแพ้ไปถึง 3 ครั้งครับซึ่ง 2 นัดล่าสุดนะครับที่มิเชนกัดบัตเสมอมานะครับคือบุกไปเสมอกับซังพาวรีมาก่อนครับที่1-1ครับส่วนนัดล่าสุดนี่เองครับผู้ชมครับเปิดบ้านเสมอกับทางฮอฟเฟนไฮนะครับไปที่4-4และอีก 3 นัดนะครับที่แพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นไว้ให้เลยฮะแหมต้องบอกเลยครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยของมิเชนกัดบัตครับถือว่าฟอร์มเนี่ยไม่ค่อยดีเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับ5นัดที่ผ่านมาของทางบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างดีกว่าครับ5นัดที่ผ่านมาในบ้านบาเยิร์นนะครับเอาชนะไป 2 ครั้งเสมอ 1 ครั้งแพ้ 2 ครั้งครับซึ่ง 2 นัดล่าสุดนะครับที่เอาชนะมาในบ้านนะครับคือเปิดบ้านชนะซังเปาลีไปที่3-2 2ครับและนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะไมนซ์ 05 ไปที่3-0และส่วนในนัดที่เสมอมานะครับคุณผู้ชมครับคือเปิดบ้านเสมอทางดอร์ทมุนด์ไปนะครับที่2-2ครับส่วน2นัดที่แพ้มาก็ตามที่ขึ้นให้ไว้เลยครับแหมคุณผู้ชมครับยังไงตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกก็ได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวดูครับว่าวันนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกจะถล่มมิเชนกัดบัตหรือไม่ครับหรือไม่แน่บางทีเนี่ยเขาอาจจะแบ่งแต้มมิเชนกัดบัตนะครับเพื่อให้มีกำลังใจนะครับผ่านเข้ารอบไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ก็เป็นได้ฮะส่วนนั้นฟอร์มเกมเยือนล่าสุดของทางมิเชนกัดบัตครับคุณผู้ชมครับเอาชนะไป2ครั้งเสมอ1ครั้งแพ้2ครั้งครับซึ่ง2นัดล่าสุดนะครับที่มิเชนกัดบัตบุกชนะมาได้ครับคือบุกชนะไฮเดนไฮนะครับมาที่0-3ครับส่วนนัดที่2นะครับคุณผู้ชมครับบุกชนะเวเดอร์เบเมนครับมาที่2-4ครับส่วนอีก3นัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยฮะและสำหรับโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยต่ออยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับเป็นไงครับทีมแชมป์อย่างนี้ต่อขนาดนี้ขอไปวิเคราะห์เพิ่มเติมในกลุ่ม VP แล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่อยากเข้ากลุ่ม VP ของจั๊วจบสกอร์นะครับทางเข้าผมได้ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรับรองครับเข้ามาในกลุ่ม VP ของผมเนี่ยไม่มีผิดหวังกันแน่นอนครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์คู่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับมาถึงคู่ที่2ของวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างเซาแธมป์ตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแมนซิตี้ Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมด15 ครั้งครับเซาแธมป์ตันเอาชนะไป2ครั้งแมนซิตี้เอาชนะไป11 ครั้งเสมอกันมา2ครั้งฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์ม5นัดที่ผ่านมาของทางเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันกันหน่อยดีกว่าครับ5นัดที่ผ่านมาเซาแธมป์ตันนะครับเสมอไป1ครั้งแพ้ไปถึง4ครั้งครับคุณผู้ชมครับซึ่ง5นัดนี้นะครับที่เสมอและแพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยฮะแม่บอกได้คำเดียวครับคุณผู้ชมครับว่าทีมตกชั้นอย่างเซาแธมป์ตันเนี่ยตอนนี้ไม่เอาอะไรแล้วฮะเรียกได้เลยครับว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงแจกแต้มครับคุณผู้ชมฮะส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ครับ5นัดที่ผ่านมาแมนซิตี้เอาชนะไปทั้งหมด5ครั้งครับไม่เสมอและไม่แพ้ใครเลยครับซึ่ง5นัดนี้นะครับคุณผู้ชมครับนัดล่าสุดครับแมนซิตี้เพิ่งเปิดบ้านชนะวูลแฮมป์ตันในบ้านไปได้ที่1-0นะครับส่วนในนัดที่2นะครับแมนซิตี้ครับบุกไปเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับในศึก FA ครับที่0-2ฮะมาถึงนัดที่3ครับคุณผู้ชมครับแมนซิตี้ได้เปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าไปที่2-1ในศึกพรีเมียร์ลีกครับและส่วนนัดที่4นะครับคุณผู้ชมครับแมนซิตี้บุกชนะเอเวอร์ตันในบ้านมาที่0-2ครับและในนัดที่5นัดสุดท้ายนั่นเองครับแมนซิตี้ได้เปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไปที่5-2ฮะต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มในช่วงนี้ของแมนซิตี้เนี่ยกลับมาดีครั้งหนึ่งแล้วครับเห็นแบบนี้แล้วนะครับแฟนเรือใบสีฟ้าอย่างผมก็ชื่นใจฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้าน5นัดที่ผ่านมาของทางเซาท์แฮมป์ตันกันหน่อยดีกว่าครับผู้ชมครับฟอร์ม5นัดที่ผ่านมาของเซาท์แฮมป์ตันในบ้านนะครับโอ้คุณผู้ชมห่วยไม่แพ้กันเลยครับ5นัดที่ผ่านมานี้ครับเซาท์แฮมป์ตันไม่เอาชนะเลยครับคุณผู้ชมครับเสมอไป1ครั้งแพ้ไปถึง4ครั้งฮะซึ่ง5นัดนี้นะครับที่เซาท์แฮมป์ตันเสมอและแพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยครับเอาง่ายๆเลยครับตอนนี้เนี่ยเซาท์แฮมป์ตันเขาไม่เอาอะไรนะครับคุณผู้ชมฮะ ส่วนฟอร์มเกมเยือน 5 นัดล่าสุดของทางฝั่งแมนซิตี้นะครับเอาชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอมา 1 ครั้งแพ้มา 1 ครั้งครับซึ่ง 2 นัดนะครับที่เขาเสมอและแพ้มานะครับคุณผู้ชมครับนัดที่แพ้มาครับคือบุกไปแพ้ทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับมาที่1-0ครับส่วนนัดที่เสมอนะครับคือบุกไปเสมอกับแมนยูไนเต็ดมาที่0-0นั่นเองครับและอีก 3 นัดที่แมนซิตี้เอาชนะมาได้นะครับคือบุกไปชนะบอร์นมัธนะครับในศึก FA ครับมาที่1-2ครับนัดที่2ครับบุกไปชนะเอสตันวิลล่ามาที่0-2นั่นเองครับส่วนในนัดสุดท้ายที่แมนซิตี้บุกไปชนะในศึก FA ครับนะครับแมนซิตี้บุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาที่0-2ครับแม่แต่ก็น่าเสียดายนะครับคุณผู้ชมครับพอหลังจากจบฤดูกาลนี้ไปแล้วนะครับตัวสำคัญอย่างเควินเดอะบอยจะออกจากแมนซิตี้อย่างเป็นทางการนั่นเองครับไม่รู้เลยครับว่าเดอะบอยเนี่ยเขาจะย้ายไปไหนครับคุณผู้ชมมาและส่วนโจทย์ในคู่นี้นะฮะคุณผู้ชมเปิดไม้ทางทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ครับต่อที่ลูกครึ่งควบ2ครับซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับว่าแมนซิตี้ในวันนี้จะบุกไปถล่มเซาแธมป์ตันในบ้านเนี่ยอย่างต่ำ3เม็ดครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมบอกเลยต้องจบสกอร์ไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างแมนซิตี้เท่านั้นครับคุณผู้ชมครับเพราะคู่นี้แมนซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่พี่รักฮะต่อกันที่คู่ที่ 3 กันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างฟูแล่มครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเอเวอร์ตัน Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมด 15 ครั้งครับฟูแล่มชนะไป 6 ครั้งเอเวอร์ตันชนะไป 5 ครั้งเสมอกันมา 4 ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านฟูแล่มกันหน่อยดีกว่าครับ5นัดที่ผ่านมานะครับฟูแล่มเอาชนะไป 2 ครั้งแพ้ไป 3 ครั้งครับซึ่ง 2 นัดล่าสุดที่ฟูแล่มชนะมาได้นะครับคือเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลไปที่3-2ครับแล้วก็บุกไปชนะเซาแธมป์ตันมาที่1-2ครับส่วนอีก 3 นัดนะครับที่แพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยครับแม่บอกได้เลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยฟูแล่มเนี่ยจะพูดว่าดูไม่ดีมันก็ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่านัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะมาเช่นกันแต่ถ้ามองฟอร์มในช่วงนี้นะครับฟูแล่มเนี่ยก็ดูตกลงไปเยอะครับส่วนทางด้านฟอร์มล่าสุดนะครับของทางทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันครับ5นัดที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะไป 1 ครั้งเสมอไป 2 ครั้งแพ้ไป 2 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่เอาชนะมาได้นะครับคือบุกชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาที่0-1ครับส่วนอีก 2 นัดที่เสมอมานะครับผู้ชมครับคือเสมอมาในบ้านครับเปิดบ้านเสมอทางอาร์เซนอลไปที่1-1และนัดล่าสุดนี้ครับเปิดบ้านเสมอทางอิปสวิชทาวน์ไปที่2-2ครับและอีก 2 นัดที่แพ้มานะครับคุณผู้ชมครับคือบุกไปแพ้ทางเชลซีที่1-0แล้วก็เปิดบ้านแพ้ทางแมนซิตี้ไปที่0-2ครับแม่บอกได้เลยนะครับผู้ชมครับว่าฟอร์มในช่วงนี้ของเอเวอร์ตันเนี่ยดิ้นรนสุดๆนะเดี๋ยวเราไปดูการเล่นในบ้านนะครับ5นัดที่ผ่านมาของทางฟูลแลมกันหน่อยดีกว่าครับ5นัดในบ้านของฟูลแลมนะครับเอาชนะไป 2 ครั้งแพ้ไป 3 ครั้งครับนัดแรกที่เอาชนะในบ้านมาได้นะครับคือเปิดบ้านชนะสเปอร์นะครับไปที่2-0ครับส่วนนัดที่2ที่เอาชนะมาได้ในบ้านนะครับผู้ชมครับคือเปิดบ้านชนะแชมป์อย่างลิเวอร์พูลไปที่3-2ฮะและส่วนอีก 3 นัดนะครับที่แพ้มาก็ตามที่ขึ้นให้ไว้เลยครับแหมต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มของฟูลแลมในตอนนี้เนี่ยแตกต่างจากตอนแรกเนี่ยลิบลับเลยครับส่วนฟอร์มทางด้านฝั่งทีมเยือน5นัดล่าสุดนะครับเอาชนะไป 1 ครั้งเสมอ 2 ครั้งแพ้ 2 ครั้งครับซึ่งเกมเยือนล่าสุดที่เอเวอร์ตันบุกไปชนะมาได้นะครับคือบุกชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้านมาที่0-1ฮะส่วนอีก 4 นัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้ตรงนี้ฮะแม่ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยไม่รู้เลยครับว่าเอเวอร์ตันจะมาในรูปแบบเกมไหนครับคุณผู้ชมครับและเพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับคุณผู้ชมครับคู่นี้ผมจะจบสกอร์ให้เดี๋ยวนี้เลยครับ และส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดมาทางเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มครับต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับซึ่งผมคิดว่านะครับก็ไม่แปลกหรอกครับที่ทางฟูแล่มจะต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 ของตารางครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้นะครับฟูแล่มเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะคว้าโควต้าไม่เล่นยูโรป้าก็คอนเฟอเรนซ์ลีกครับแต่ว่าส่วนทางเอเวอร์ตันนะครับคุณผู้ชมครับดูเหมือนจะหมดหวังครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ของเอเวอร์ตันเนี่ยมีหน้าที่แค่คงอันดับอยู่ในตารางเพื่อไม่ให้ตกอันดับนั่นเองครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจบสกอร์ไม่ยากนะครับจุดมุ่งหมายที่ชัดที่สุดนะครับผมขอจบสกอร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มวันนี้ยิงในบ้านแจ่มๆแน่นอนฮะมาต่อกันที่คู่ที่ 4 กันเลยดีกว่าครับผู้ชมครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างวูฟแฮมตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนไบรตัน Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมด 15 ครั้งครับวูฟแฮมตันเอาชนะไป 3 ครั้งไบรตันเอาชนะไป 6 ครั้งเสมอกันมา 6 ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านวูฟแฮมตันกันหน่อยดีกว่าครับผู้ชมครับโอ้โหฟอร์มล่าสุดถือว่าดูดีเลยครับสำหรับทางวูฟแฮมตันครับ5นัดล่าสุดวูฟแฮมตันเนี่ยชนะไปถึง 4 ครั้งแพ้มาครั้งเดียวเท่านั้นเองครับซึ่งนัดที่แพ้มานะครับคือวูฟแฮมตันบุกไปแพ้ทางแมนซิตี้ในบ้านนะครับมาที่1-0ครับส่วน4นัดที่เอาชนะมาได้นะครับคือเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปที่3-0บุกไปชนะแมนยูไนเต็ดมาที่0-1แล้วก็เปิดบ้านชนะสเปอร์ไปที่4-2ครับส่วนในนัดสุดท้ายนะครับบุกชนะอิปสวิชทาวน์มาที่1-2นั่นเองฮะแม่ต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าแวร์วูฟเนี่ยคำว่ารอวันหอนเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันสายไปแล้วฮะส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับของทางทีมเยือนอย่างไบรตันครับ5นัดที่ผ่านมาเอาชนะไป 1 ครั้งเสมอไป 2 ครั้งแพ้ไป 2 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่เอาชนะมาได้นะครับคือเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปที่3-2ครับส่วนอีก2นัดนะครับที่เสมอมาครับคือเปิดบ้านเสมอเลสเตอร์ซิตี้ไปที่2-2แล้วก็เปิดบ้านเสมอทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปที่1-1ฮะและอีก2นัดที่แพ้มานะครับคุณผู้ชมครับคือบุกไปแพ้คริสตัลพาเลซที่2-1และนัดล่าสุดนั่นเองครับที่บุกไปแพ้มาเนี่ยคือบุกไปแพ้ทางเบรนท์ฟอร์ดมาถึง4-2ครับแหมต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าฟอร์มในช่วงนี้ของทางไบรตันเนี่ยดูห่วยลงไปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับ5นัดที่ผ่านมาของทางเจ้าบ้านวูฟแฮมตันกันหน่อยดีกว่าครับ5นัดที่ผ่านมาในบ้านวูฟแฮมตันเราชนะไป3ครั้งเสมอ1ครั้งแพ้1ครั้งครับซึ่ง3นัดล่าสุดนะครับที่วูฟชนะในบ้านมาได้ครับคือเปิดบ้านชนะแมนซิตี้ไปที่3-0ครับส่วนนัดที่2นะครับเปิดบ้านชนะสเปอร์ไปที่4-2และนัดที่3นัดสุดท้ายครับเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปที่1-0ครับส่วนนัดที่เสมอมานะครับคือเปิดบ้านเสมอทางเอเวอร์ตันไปที่1-1และเปิดบ้านแพ้ทางฟูลแลมไปที่1-2ครับแม่บอกได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเห็นได้ชัดนะครับว่าวูฟแฮมตันในช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดีขึ้นมาเยอะครับโดยเฉพาะการเล่นในบ้านนะส่วนฟอร์มการเล่นเกมเยือน5นัดล่าสุดของไบรตันนะครับคุณผู้ชมครับเอาชนะไป2ครั้งเสมอ1ครั้งแพ้2ครั้งครับซึ่ง2นัดล่าสุดนะครับที่ไบรตันบุกไปชนะมาได้ครับคือบุกชนะเซาแธมป์ตันมาที่0-4ครับส่วนนัดที่2นะครับบุกไปชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับมาที่1-2ในศึก FA ครับและอีก1นัดนะครับที่เสมอมาครับคือบุกเสมอแมนซิตี้มาที่2-2ครับส่วนอีก2นัดที่แพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้นี่เลยฮะแม่คุณผู้ชมครับทางไบรตันเนี่ยก็เล่นดีไม่แพ้กันนะครับแต่ฟอร์มในช่วงนี้เนี่ยดูกากลงไปเยอะเลยฮะ และส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดมาที่เสมอครับซึ่งผมคิดว่าวันนี้นะครับทางเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันครับมีดีกรีและจิตใจที่สู้เนี่ยมากกว่าทางไบรตันเยอะครับและวันนี้เล่นในบ้านเขาด้วยครับผมบอกเลยครับว่านี่เป็นเกมยากสำหรับไบรตันอย่างแน่นอนฮะเพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับผมขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันลั่นในบ้านครับมาถึงคู่ที่ 5 ของวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างบอร์นมัธครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแอสตันวิลล่า Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมด 10 ครั้งครับบอร์นมัธชนะไป 4 ครั้งแอสตันวิลล่าชนะไป 4 ครั้งเสมอกันไป 2 ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านบอร์นมัธกันหน่อยดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาของบอร์นมัธนะครับเอาชนะไป 2 ครั้งเสมอไป 3 ครั้งครับซึ่ง 2 นัดล่าสุดนะครับที่บอร์นมัธเอาชนะมาได้ครับคือเปิดบ้านชนะฟูแล่มก่อนครับที่1-0และนัดล่าสุดนี่เองครับคุณผู้ชมครับบอร์นมัธบุกชนะอาร์เซนอลในบ้านมาที่1-2ฮะส่วนอีก 3 นัดนะครับที่เสมอมาครับคือเปิดบ้านเสมอทางแมนยูไนเต็ดไปที่1-1ครับแล้วก็บุกไปเสมอทางคริสตัลพาเลซที่0-0และในนัดสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับบอร์นมัธบุกไปเสมอทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาที่2-2ครับต้องบอกได้เลยนะครับว่าฟอร์มล่าสุดของทางบอร์นมัธในช่วงนี้ครับถือว่ายังดีอยู่ฮะส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับเอาชนะไป 3 ครั้งแพ้ไป 2 ครั้งครับซึ่ง 3 นัดล่าสุดนะครับที่แอสตันวิลล่าชนะมาได้ครับคือเปิดบ้านชนะฟูลแลมครับไปที่1-0นัดที่2นะครับเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับไปที่4-1ครับและนัดสุดท้ายนะครับที่เอาชนะมาได้ครับคือเปิดบ้านชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปที่3-2ในศึกแชมเปี้ยนลีกครับต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มในช่วงนี้ของแอสตันวิลล่าเนี่ยอาจจะดูสะดุดไปบ้างครับผู้ชมครับแต่ก็ยังดูไม่น่าเกลียดมากนะครับยังพอ fight ได้อยู่ฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับ5นัดที่ผ่านมาของทางบอร์นมัธกันหน่อยดีกว่าครับฟอร์มการเล่นในบ้าน5นัดที่ผ่านมาของบอร์นมัธนะครับเอาชนะไป1ครั้งเสมอ1ครั้งแพ้ถึง3ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่บอร์นมัธเปิดบ้านชนะมาได้ครับคือเปิดบ้านชนะฟูลแลมไปที่1-0ครับส่วนนัดที่เสมอมานะครับคือเปิดบ้านเสมอกับแมนยูไนเต็ดไปที่1-1นั่นเองครับและอีก3นัดนะครับที่บอร์นมัธแพ้มาก็ตามนี้เลยฮะแม่ไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชมครับว่าฟอร์มในบ้านของทางบอร์นมัธเนี่ยจะดูเละเทะขนาดนี้ครับส่วนฟอร์มการเล่นเกมเยือนนะครับ5นัดที่ผ่านมาของทางแอสตันวิลล่านะครับคุณผู้ชมครับเอาชนะไป2ครั้งแพ้ไปถึง3ครั้งครับซึ่ง2นัดล่าสุดนี้นะครับแอสตันวิลล่าได้บุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตันมาที่0-3ครับส่วนนัดที่2ที่เอาชนะมาได้นะครับแอสตันวิลล่าบุกชนะไบรตันมาที่0-3เช่นกันครับและอีก3นัดที่แพ้มานะครับก็ตามที่ขึ้นให้ไว้เลยฮะแม่ต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มเกมเยือนของแอสตันวิลล่าเนี่ยดูไม่ธรรมดานะฮะและส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดมาที่เสมอครับคู่นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างอันดับที่8และอันดับที่7ของตารางครับวันนี้นะครับผมบอกเลยฮะว่ามีผลต่อการขึ้นอันดับ6อย่างแน่นอนครับซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้นะครับ 100% ครับบอร์นมัธเจ้าบ้านเนี่ยจะสามารถชนะแอสตันวิลล่าไปได้อย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผู้ชมครับผมขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธยิงสะบัดแน่นอนฮะมาถึงคู่สุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับคู่นี้เรามาจบกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับเกมนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างมงปริเย่ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนปารีสแซงต์แชร์แมง Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมด 14 ครั้งครับมองปริเย่ชนะไป 1 ครั้งปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะไปถึง 13 ครั้งเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านมองโปริเย่กันหน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ5นัดที่ผ่านมาเจ้าบ้านมองโปริเย่เนี่ยเละเทะมากเลยครับคุณผู้ชมครับเสมอไป1ครั้งแพ้ไป4ครั้งครับซึ่ง5นัดนี้นะครับที่เสมอและแพ้ใครมาบ้างก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยฮะส่วนนั้นฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับเอาชนะไป2ครั้งเสมอ1ครั้งแพ้2ครั้งครับซึ่ง2นัดล่าสุดนะครับที่เอาชนะมาได้ครับคือเปิดบ้านชนะอาร์เซนอลไปที่2-1ครับส่วนนัดที่2นะครับบุกไปชนะอาร์เซนอลในบ้านอีกครับที่0-1ครับและผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับเพื่อชิงถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทางอินเตอร์นั่นเองครับคุณผู้ชมครับผมบอกได้เลยครับว่าเกมชิงในรอบนี้นะครับระหว่างปารีสและอินเตอร์เนี่ยมันแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูการเล่นในบ้าน5นัดล่าสุดของมองโปริเย่กันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับโอ้โหครับ5นัดล่าสุดในบ้านของมองโปริเย่ครับก็แย่ไม่ต่างกันเลยครับเสมอไป1ครั้งแพ้ไป4ครั้งเหมือนกันเลยครับซึ่ง5นัดนี้นะครับที่เสมอและแพ้คาบ้านนะครับก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยครับส่วนฟอร์มการเล่นเกมเยือน5นัดล่าสุดของทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเอาชนะไป2ครั้งเสมอ1ครั้งแพ้2ครั้งครับซึ่ง2นัดล่าสุดนะครับที่ปารีสแซงต์แชร์แมงบุกไปเอาชนะมาได้นะครับนัดแรกครับคุณผู้ชมครับบุกไปเอาชนะดันเคิร์กมาที่2-4ครับส่วนในนัดที่2นะครับบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลในบ้านนะครับมาที่0-1ครับและนัดที่เสมอมานะครับคือบุกไปเสมอกับทางน็องต์มาที่1-1นั่นเองครับและส่วนอีก2นัดนะครับที่แพ้มาก็ตามที่ขึ้นไว้ให้เลยครับแม่ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้ครับชิวๆครับคุณผู้ชมครับปารีสแซงต์แชร์แมงหวานเจี๊ยบอย่างแน่นอนฮะและส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมเปิดไม้ทางทีมเยือนอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับต่อที่2ลูกครับซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่า2มาเรสที่ต่อไปเนี่ยไม่เยอะไปและก็ไม่เกินไปหรอกครับเพราะวันนี้นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยบุกมาระบายโดยเฉพาะเลยครับอย่างน้อยเนี่ยต้องมี4เม็ดครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมขอจบสกอร์ไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงบินนี้แตงกินเต็มครับและนี่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือ6คู่6ทิศทางที่ผมจัดมาให้กับพี่ๆในวันนี้นะครับโอ้โหบอกเลยครับว่าจังหนับกันทุกตัวครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่เป็นเพียงทิศทางเท่านั้นนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้คู่เน้นนะครับคู่ VIP รวมถึงชุดโครงการใหญ่ๆเนี่ยสามารถเข้ามาเอากันได้นะครับในกลุ่ม VIP ของจั๊วจบสกอร์ครับซึ่งผมได้ปักลิงก์ทางเข้ากลุ่มนะครับไว้ที่คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วครับและสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆครับผมต้องขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในทุกๆเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ